ครับ สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้นะครับผมจะมารีวิวนะครับผม หูฟังนะครับผม เป็น เป็น earphone นะ แบบครอบหูนะครับผม ยี่ห้อ MARLEY นะครับผม ไม่รู้อ่านถูกป่ะนะ MARLEY M A R L E Y นะครับ MARLEY นะครับผม E M ขีด J H หนึ่งสามสาม ครับ เดี๋ยวเรามาเปิดกล่อง unboxing กันดูเลยว่าข้างในเนี่ย เออ ภายในกล่องเป็นยังไง ผมก็ยังไม่เคยเห็นนะ นี่ยังไม่ได้แกะเลยนะครับ <coughs> แล้วก็ เอ่อ มีอุปกรณ์อะไรให้บ้างนะครับผม รูปร่างหน้าตาเป็นยังไงครับ เดี๋ยวมาลองดูกันนะครับผมก็ยังไงฝากกดติดตาม Channel four Story ไว้สักนิดหนึ่งนะครับผม แล้วเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับ อ่ะ เดี๋ยวผมจะเริ่มแกะเลยนะ นี่คือผมยังไม่ได้แกะเลย ตอนแรกเล็งไว้อยู่ระหว่าง เจ บี แอล นะครับ กับตัวนี้พอดีว่า เจ บี แอล ก็มีหลาย หลายอย่างแล้วลำโพงเลยก็เลยลองเปลี่ยนยี่ห้อนี้ดูนะครับ เห็นมันเป็นแบรนด์ที่ไม่เคยเล่นนะครับ เดี๋ยวลองดูว่าจะเป็นยังไงนะครับผม เขาว่าเสียงมันดีนะ เออ โอเค นี่นะครับ ตัวนี้เลยนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวผมซูมให้เอาชัดๆหน่อย โอเค นี่เลยนะครับ ก็คือตัวนี้เลยนะครับ นี่ก็เป็นตัวกล่องของเขานะครับ เปิดมาก็จะเป็นแบบนี้นะครับ นะครับ ก็ตัวนี้นะครับผม ก็จะเป็นบลูทูธนะครับ แล้วก็เป็นมีแบตเตอรี่ในสเปคสามารถใช้งานได้ สิบสอง ชั่วโมงนะ มีไมโครโฟนในตัวนะครับ เป็นบลูทูธ สี่จุดหนึ่ง นะ ถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ยครับ เดี๋ยวเราลองมาดูข้างในกันว่า เอ่อ ตัวข้างในเนี้ย มีอุปกรณ์อะไรให้บ้างนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มเปิดกันเลยดีกว่านะครับ กล่องก็แพ็กเกจก็ดูดีอยู่แล้วนะครับผม ยี่ห้อพวกนี้นะครับผม เนี่ยครับ แกะแล้วนะครับ ผมก็อยากเห็นเหมือนกันว่าข้างในเป็นยังไง ว้า ออกมาแล้วนะครับ ครับ ภายในกล่องก็จะมีตัวหูฟังให้นะครับผม แล้วก็ชุดของอุปกรณ์นะครับ ชุดของอุปกรณ์ก็อยู่ในถุงเล็กๆอันนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะแกะให้ดูนะครับผม ครับ ส่วนตัวของหูฟังนะครับ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ คือ เอ่อ ปุ่มนะครับ ปุ่มก็จะมีทั้งหมดสามปุ่มเนาะ ด้านข้างตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมซูมให้ดูใกล้ๆ อ่า ชัดๆเลยนะครับ นี่ครับ ก็จะมีลบบวกนะครับ แล้วก็เหมือนกับ forward กับ reverse แล้วก็ปุ่มรับสายตรงนี้นะครับ ตัวนี้จะมีไมค์ด้วยนะ เนี่ยครับ คุยโทรศัพท์ได้นะครับ ถ้าต่อแบบบลูทูธ ต่อไปต่อคอมต่อกับอะไรก็ได้นะครับ แล้วก็ความรู้สึกที่เราได้จากการขยับคือมันพอดีเลยอะครับ ผมว่าโอเคนะ งานดีเลยอะแล้วก็จับดูก็ จับดูแล้วเนื้อเนื้องานวัสดุที่เขาใช้ทำดีอะครับผมนะ เนี่ยครับ ข้างในก็มีสกรีนบา MARLEY นะครับ ไม่รู้ผมอ่านถูกป่ะนะเนี่ย M A R L E Y นะครับ MARLEY สองข้างเลย แล้วก็ตรงนี้จะเป็นไม้นะครับ คลาสสิกสุดๆนะครับ แล้วก็มีช่องต่อแจ็คให้ เดี๋ยวเรามาดูกันว่า ตัวอุปกรณ์มีอะไรให้บ้างนะครับ ส่วนที่ชาร์จนะครับ ใช้เป็นแบบ micro ยู เอส บี นะครับ นี่ครับ แบบนี้นะครับ ใช้กับพวก Samsung ได้นะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตแกะตัวของอุปกรณ์นะครับ อันนี้คือผมซื้อมาใช้เองนะ ก็เลยไหนๆก็ซื้อมาแล้วก็เลยมารีวิวให้ดูเผื่อว่าจะมีพี่ๆท่านไหนที่แบบหาหูฟังแล้วไปเจอรุ่นเนี้ยแล้วมา search เจอคลิปของผมเนี่ยก็ลองดูเป็น guideline ครับเผื่อว่าจะเอาไว้ช่วยตัดสินใจในการซื้อได้หรือว่าไปเปรียบเทียบกับรุ่นอื่นก็ได้นะครับผม อันนี้ก็เป็นคู่มือนะครับ คู่มือก็เล็กๆ ไม่มีอะไรครับ คู่มือก็บอกว่ากดสองทีเป็นเป็น forward กดสามทีเป็น reverse อะไรอย่างเงี้ยครับ ไม่มีอะไรนะ นี่ครับ แบตเตอรี่ชาร์จ สามจุดห้า ชั่วโมงนะครับ กด power on สี่ วินาทีอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ต่อบลูทูธนะครับ เล่นได้ สิบสอง ชั่วโมงนะครับผม กด pair บลูทูธนะครับ ก็ให้กด สอง ปุ่มค้างไว้ ห้า วิ ก็คือบวกลบ สอง ปุ่มนี้ค้างไว้นะครับ สอง ปุ่มนี้กด กดค้างไว้นะครับ ห้า วิ คือมันจะเข้าโหมด pairing นะครับ แล้วก็ปุ่มวางสายรับสายอยู่ตรงกลางนะครับผม ห้ามโดนน้ำนะครับ ห้ามตกนะครับ ห้ามใช้สเปรย์ ห้าม ห้ามอะไร ห้ามชาร์จ แล้วก็ใช้ด้วยนะครับ ห้ามแกะนะครับผม มีอะไรประมาณนี้ ก็เป็นคำเตือนนะครับ คู่มือก็ประมาณนี้นะครับ โอเค ไม่มีอะไรผ่านไป แล้วก็มีสายให้ดู ดูนี่ก่อนนะครับ ดูที่รัดสายเป็นกระดาษครับ ม้วนๆมาแบบนี้เลยนะครับ อย่างคลาสสิกอ่ะ อย่างแบบว่าวินเทจอ่ะ <laughs> นี่ครับ อันนี้ก็เป็นกระดาษม้วนมานะครับ เป็นสายมาให้ นี่ อันนี้เป็นสายเอาไว้ต่อกับคอมก็ได้นะ โอ้เจ๋งเนาะ ดีเลยอ่ะ เพราะผมมีอันนึงต่อคอมอยู่นะครับ เนี่ย ก็ถ้าเราไม่มีบลูทูธเราจะใช้ต่อเป็น เอ ยู เอ็กซ์ แบบนี้ก็ได้นะครับ โอ้โอเค เจ๋งๆนะครับ ครับ ก็เดี๋ยวเราจะทำการต่อบลูทูธ test ดูนะครับว่า เอ่อ <coughs> เสียงจะเป็นยังไงบ้างนะครับผม เราเปิดกันเลยนะครับ ครับวิธีเปิดเครื่องนะครับ ก็ อ่า วิธีเปิดเครื่องก็ให้กดปุ่มตรงกลางตรงเนี้ย ให้กดปุ่มตรงกลางตรงเนี้ยครับ ค้างไว้นะครับ ประมาณสี่วิเนาะ เนี่ยครับ ไฟติดแล้วนะครับ แล้วก็เราจะ pairing ให้กดสองปุ่มนี้นะครับ สองปุ่มข้างเนี่ยค้างไว้ห้าวินะครับ นะครับ สัง สังเกตตรงไฟนะครับเนี่ยมันจะกระพริบแล้วแบบนี้นะครับ แล้วเราก็ไปดูที่โทรศัพท์เรานะครับ มันก็จะขึ้นเนี่ยครับ ขึ้นแล้วนะ เนี่ยครับ positive นะครับ vibration vibration ทู นะครับ ผมก็กด pair ไปเลยนะครับ แค่นี้เองง่ายมากเลยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวลองเปิดเพลงฟังดูนะครับ ครับ ตอนนี้ผมก็ต่อบลูทูธแล้วนะครับผมแล้วก็ผมต่อกับโปรแกรม YouTube นะครับเดี๋ยวผมจะลองเปิด ปุ่ม volume นะครับเนี่ยครับถ้ากดถ้ากดเรากด ตัวของเล่นนะครับ ก็กดตรงนี้ไปทีหนึ่งนะครับอันนี้เพลงมาแล้วนะครับ แล้วเรากดเนี่ยครับ volume มันจะลดนะครับเนี่ยครับถ้ากดขึ้นนะครับ volume ก็จะขึ้นนะครับ คือปรับ control ได้จากตรงนี้เลยนะครับ งั้นเดี๋ยวผมเปิดสุดเลยเนาะแล้วลองฟังกันดูนะครับ เสียงดีเลยครับ เนี่ยเสียงดังดีเลยนะครับ ผมก็ถือว่าโอเคนะครับ ผมกับราคาก็ไม่ได้แพงมากนะครับ แล้วก็ รูปทรงสวยแล้วก็เสียงดีจริงๆนะครับ ผมมีอีกตัวหนึ่งเป็นของ เจ บี แอล รุ่นอะไรไม่รู้ครับ ตัวเล็กๆหน่อยครับ รุ่นราคาไล่ๆกันเนี่ยแต่ตัวนี้เสียงดีกว่านะ ที่ผมลองฟังดูเมื่อกี้นะครับ ก็ถือว่าโอเคดีแล้วก็เวลาพับเก็บก็แบบนี้ได้ด้วย พับเข้ามาได้ด้วยนะครับ แล้วก็เลื่อนให้สุด นะครับแล้วก็พับเข้ามาเก็บอย่างนี้มันก็สะดวกครับเนี่ยครับ เก็บแล้วมันก็เล็กๆนะครับ ก็ถือว่าโอเคครับ ก็ลองดูครับสำหรับพี่ๆท่านไหนที่กำลังจะหาซื้อหูฟัง MARLEY นะครับผมรุ่นนะครับผม อี เอ็ม นะครับขีด เจ เอช หนึ่งสามสามนะครับ ก็ลองดู รีวิว unboxing ของผม ได้นะครับ เพื่อเป็นการตัดสินใจเบื้องต้นก่อนที่จะไปซื้อนะครับ ผมก็ฝากไว้สักคลิปนึงนะครับ ผมยังไงก็อย่าลืมฝากกดติดตาม Channel Four Story ด้วยนะครับ ผมก็ ขอบคุณมากนะครับสำหรับการติดตามชมนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ